สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิไลลักษณ์ พันสถิตวงศ์ รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามสองสามสี่ วันนี้จะนำเสนอการเขียนแบบตัวต่อเลโก้นะคะ ก่อนอื่นให้ไปที่สเก็ตนะคะ เลือก Top Plane ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งอันนะคะ ซึ่งจะกำหนดขนาดให้มีความยาวด้านข้าง หกสิบ ค่ะ ก็ความยาวด้านบนเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ จากนั้นเราก็ทำการ extrude ค่ะ ให้มีระยะยืดมาเป็น สามสิบ มิลนะคะ ค่ะ ต่อมาเราก็จะสเก็ตวงกลมนะคะ ให้อยู่ตรงบริเวณมุมบนซ้ายค่ะ ซึ่งจะกำหนดขนาดให้วงกลมมี diameter เป็น สิบแปด มิลนะคะ ค่ะ แล้วก็กำหนดให้ระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางถึงขอบด้านบนห่างกัน สิบห้า มิลนะคะ และจุดศูนย์กลางห่างจากขอบด้านข้างก็เป็น สิบห้า มิลเช่นกันค่ะ ค่ะ จากนั้นจะทำการ extrude นะคะ ให้มีระยะยืดออกมาเป็น ห้า มิลค่ะ ต้อง invert ด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะสร้างแกนอ้างอิงนะคะ ให้ไปที่ Reference Geometry ค่ะ เลือก Axis นะคะ เลือก Two Point ค่ะ ต่อไปให้ไปที่ Linear Pattern นะคะ ค่ะ Direction หนึ่ง ให้เลือกที่เส้นขอบด้านข้างนะคะ มีระยะห่างเป็น สามสิบ มิลค่ะ จำนวน สอง ชิ้นนะคะ Direction สอง ให้เลือกที่แกนอ้างอิงที่สร้างไว้นะคะ มีระยะห่างเป็น สามสิบ มิลเช่นกันค่ะ จำนวน สี่ ชิ้นนะคะ นี่ให้เลือกเป็น Extrude สอง นะคะ จากนั้นก็ให้กด Invert นะคะ ค่ะ เราก็ได้ชิ้นส่วนที่มีปุ่มของเลโก้แล้วนะคะ ต่อมา เราจะสร้าง plane นะคะ ให้ไปที่ Reference Geometry Plane ค่ะ ต่อไปเราจะมาสเก็ตเพิ่มนะคะ ไปที่สเก็ตค่ะ แล้วก็เลือกที่ Center Line ค่ะ ต่อมาเราก็จะสเก็ตวงกลมเพิ่มนะคะ ให้วาดวงกลมจนถึงเส้นขอบของ Center Line เลยนะคะ ค่ะ แล้วจะกำหนดให้มี Diameter เป็น สามสิบ มิลนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะทำการ Extrude Cut ค่ะ ให้มีระยะตัดเข้าไป สามสิบ มิลนะคะ ที่เราไม่เลือกตัดเป็นแบบ Tooth All นะคะ เพราะว่าเราจะใช้คำสั่ง Mirror ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะตัดชิ้นงานมาฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะตัดอีกฝั่งหนึ่งค่ะ โดยจะใช้คำสั่ง Mirror นะคะ อันนี้ให้เลือกที่แกนนะคะ แล้วก็ Extrude Cut หนึ่งค่ะ กดโอเคนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้ชิ้นงานที่ตัดทะลุผ่านทั้งสองด้านแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เลโก้เราก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาทำการใส่สีนะคะ ค่ะ ตอนนี้ชิ้นงานเราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ